หลังจากที่เกษียณมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการปลูกผักก็เป็นการผ่อนคลายให้เรามีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นลุงตื่นแต่เช้าเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยลุงก็ออกมาเดินดูผักแล้ว ตอนทำงานรู้สึกมันจะเครียดมากนะลุงเพิ่งมาค้นพบว่าหลังจากที่ปลูกผักขึ้นมาเนี่ยเรามีความสุขในการที่ปลูกต้นไม้รักษาสุขภาพได้ดีขึ้นถ้าย้อนอดีตไปได้สัก 23 ปีลุงว่าลุงจะปลูกผักไม่ทำงานเพราะทำงานทุกวันนี้เนี่ยมันรู้สึกจะเครียด ผมชื่อเอกนัย กาญจนรจิตอายุ 67 ปีอยู่ฟาร์มผักลุงเอกครับ จุดริเริ่มก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมปลูกพวกดอกไม้ต้นไม้ต่างๆเนี่ยแล้วก็ผมปลูกโรงผักเนี่ย2โรงเล็กๆเอาไว้กินเองทีนี้ชาวบ้านเขาเดินผ่านมาก็อยากจะกินผักมั่งก็บอกว่าลุงปลูกผักให้ผมบ้างสิขายผมจะซื้อผักบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปลูกผักค่อยๆขยายจาก2โรงเป็น4โรงเป็น8โรงแล้วก็ เรื่อยๆใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ก็ประมาณ12โรง ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเราเกษียณขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้จากด้านใดบ้างลุงก็เลยปลูกผักพอปลูกผักขึ้นมาก็คิดว่าเอ๊ะเราไม่เคยค้าขายมาก่อนเราจะขายได้เหรอหลังจากที่ทดลองขายผักได้สักโล2โลก็รู้สึกพอใจว่าเราก็ทำอาชีพปลูกผักได้นี่ขายผักได้นี่ ลุงศึกษาจาก YouTube การปลูกผักเนี่ยก็คือลองผิดลองถูกมาแล้วก็ทดลองทีละแปลง2แปลงแต่ปัญหาการปลูกผักมันก็จะมีเรื่อยๆคอยแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆพัฒนาไปได้เรื่อยๆมันไม่มีสิ้นสุดปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆมันย่อมมีปัญหาทุกด้าน ดังนั้นเราคงจะต้องค่อยแก้ทีละจุดทีละจุดไปว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร ความตั้งใจแต่แรกก็คือว่าเราพยายามปลูกผักให้ได้มีคุณภาพที่สามารถจะทำให้ชาวบ้านต่างๆที่ได้กินผักของเราเนี่ยมีความปลอดภัยเหมือนกับที่เราทานได้คนอื่นก็ทานได้อย่างนี้นะครับความสุขของเราก็คือว่าสามารถที่จะให้คนอื่นทานได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องกังวลในเรื่องสารพิษอะไรต่างๆนะครับผักของเรานี่จะสดกรอบซึ่งบางครั้งลูกค้าที่ทำสลัดเขาก็มีตำหนินี่ว่าผักเรากรอบเกินไป <laughs> มันทำให้ช้ำง่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมว่ากรอบเนี่ยลูกค้าก็จะชอบนะครับ ลูกค้าได้ประโยชน์จากการกินผักนอกจากประโยชน์แล้วได้ความสุขได้คุณภาพความสุขแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเรา ดีกว่าไปซื้อผักซึ่งในท้องตลาดนี่เราก็ไม่มั่นใจว่าผักที่เขาเอามาขายเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่นี่เราทานเองต้องการันตีได้ว่าเรากินเองลูกค้ากินด้วยเนี่ย เป็นการการันตีว่าผักเราปลอดภัยนะ ภูมิใจมากเลยครับทุกวันนี้ก็มีนักศึกษามีชาวบ้านอะไรเขามาเรียนรู้อยู่บ่อยๆไม่ว่านักศึกษาจากม.เกษตรหรือต่างๆเนี่ยจะมีทุกปีนะครับมาทำรายงานมาทำวิจัยเกี่ยวกับผลผลิตของเราว่าเป็นอย่างไรบ้างหรือชาวบ้านก็อยากจะปลูกผักบ้างจะเริ่มต้นยังไงก็มาปรึกษาลุงได้ตลอดครับ